สวัสดีค่ะ วรากรสมุนไพรค่ะ วันนี้พามาแกะรอยบอนสีกันอีก นะคะ วันนี้ มาดูบอนแผลงค่ะ บอนแผลงคืออะไร บอนแผลงคือการเปลี่ยนแปลงทางลักษณะภายนอกและภายในของต้นบอนเกิดเป็นบอนพันธุ์ใหม่ขึ้น จะมีลักษณะใกล้เคียงกับต้นเดิมพอเป็นเค้าอยู่บ้าง แต่ก็มีบางส่วนแตกต่างกันออกไป เช่นใบยาวแผลงเป็นใบกลมมีป้ายน้อย แผลงเป็นป้ายเกือบเต็มใบ ถ้าการแผลงมีมากถึงขนาดตั้งชื่อใหม่ได้ก็จะเรียกตั้งเป็นชื่อใหม่ บอนแผลงเกิดจากการขยายพันธุ์โดยการผ่าหัวหรือโดยวิธีเพาะเนื้อเยื่อเท่านั้น ตัวอย่างของบอนแผลงนะคะ อย่างเช่นบอนนางไหมอะค่ะ ที่เคยถ่ายในคลิปที่แล้วเนี่ย เขาสามารถ แผลงเป็น พระนครได้ นะคะ แม้กระทั่ง บอนชายชลก็แผงมาจากอัปสรสวรรค์ แล้วก็บอนตัวนี้มีชื่อว่าบอนศิริพรค่ะ เป็นบอนที่แผงมาจากบอนชายชลอันเลื่องชื่ออีกทีหนึ่ง บอนชายชลเป็นบอนที่ชนะการประกวดใน งานสวนหลวงรเก้าเนาะ แล้วก็ตั้งชื่อตามตึกชายชล เป็นของสวนพัฒนพงศ์บอนสีถ้าจำไม่ผิดนะคะ เป็นผู้พัฒนาสายพันธุ์ ทีนี้ในความแผลงของเขาอะค่ะ ต้นนี้แผลงจนถึงขนาดที่เอามาตั้งชื่อใหม่ได้ ก็คือปกติบอนชายชลจะเป็นบอนป้ายใช่ไหมคะ ก็คือมีสีแดงป้ายไปบนพื้นสีเขียว แต่ว่าในกรณีที่ผ่าหัวแล้วเกิดบอนที่เป็นสีแดงทั้งใบเลยเนี่ย อย่างเงี้ย ก็ถูกเอามาตั้งชื่อใหม่ว่าเป็นศิริพร เพราะฉะนั้นคลิปนี้เราก็เลยจะขอตั้งชื่อว่า ศิริพร สาวสองของชายชล เพราะว่าจากชื่อผู้ชายกลายเป็นชื่อผู้หญิงไปเลยนะคะ พอมันแผลงกลายเป็นชื่อผู้หญิงไปเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยความน่าสนใจในการเล่นหาบอนเนี่ยมันก็จะมีความหลากหลายมาก แค่ผ่าหัวเพื่อเพิ่มจำนวน ก็กลับจะได้บอนแผงซึ่งอาจจะสวย หรืออาจจะแปลกไปกว่าต้นแม่ในชนิดที่ว่า ตั้งชื่อเป็นชื่อบอนชนิดใหม่ได้ แล้วก็บอนแผงก็เกิดขึ้นในประวัติศาสตร์การเล่นบอนสีมาตลอดนะคะ ก็จะค่อยๆรวบรวมมาให้ได้ดูกัน บอนศิริพรก็จะมี กระดูกแดง เส้นแดงอมชมพู แล้วก็มีจุดประสีขาวกระจายอยู่ทั่วใบ ขอบใบของเขาจะเป็นสีเขียว ในขณะที่ ใบยังอ่อนอยู่ก้านใบจะเป็นสีเขียวนะคะ แล้วก็ความแดงของเขาก็จะเป็นแดงแบบอมพื้นเขียวๆ แต่พอ แก่ก้านแก่ขึ้นก็จะ เป็นก้านสีแดงนะคะ แล้วก็ ความแดงของเขาจะทะลุหลังใบ แต่ก็มีความ อมเขียวเรื่อยๆอยู่ทั่วขอบใบด้านหลัง นะคะ นี่ก็เป็นลักษณะคร่าวๆของต้นศิริพร อันนี้เขาจะยังเป็นต้นเล็กอยู่ ถ้าเต็มฟอร์มแล้วก็คิดว่า สวยหวานสมกับการกลายร่างของเขาเลยทีเดียวนะคะ ใครที่ชอบบอนสายหวานที่แปลงร่างเป็นสาวสอง ชอบชายชลก็อย่าลืมเก็บศิริพรด้วยนะ เพราะว่า เขาเป็นบอนแผลงที่แปลงร่าง มาจากชายชลนั่นเอง อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดการติดตามรับชมในคลิปต่อๆไปนะคะ ขอบคุณมาก